สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการเลือกซื้อแผงโซล่าเซลล์มือสองนะครับ จะทำยังไงให้เลือกซื้อของที่ถูกแล้วก็ไม่โดนโกงนะครับ สำหรับแผงโซล่าเซลล์ชุดนี้นะครับที่ เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นแผ่นโพลี230 วัตต์นะครับ ทั้งหมด 10 แผ่นนะครับ ผมซื้อมาในราคาแผ่นละ 800 บาทนะครับชุดนี้นะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการติดตั้งนะครับชุดสูบน้ำโซล่าเซลล์โดยใช้แผ่นมือสองนะครับ ก็จุดแรกที่ผมลงไปเนี่ยเป็น 8 แผ่นนะครับ แผงโซล่าเซลล์มือ2เหมือนกัน 230 วัตต์นะครับ ชุดนั้นผมซื้อมาแผ่นหนึ่งราคา 800-900 บาทนะครับ ชุดนั้นนะครับ 8 แผ่น แล้วก็ชุดที่2ครับอยู่อีก ขอบบ่ออีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ขอบคลองครับอีกจุดหนึ่ง จุดนั้นเป็นแผ่น 250 วัตต์นะครับ ผมซื้อมาในราคา 1,250 บาทนะครับ แล้วก็มือ2อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดที่ผมเอาไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับ อันนั้น เป็นแผ่น 250 วัตต์ ผมซื้อมาในราคาแผ่นละ 800 บาทนะครับ แต่ว่า 2 แผ่นนั้นมันมี ตำหนิก็คือมีรอยไหม้ที่แผงนะครับ ก็ เป็นชุดมือ2เหมือนกันครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็นแผ่น มือ2อีกเหมือนกันครับ แต่ว่าซื้อในราคา 800 ก็ถือว่า ไม่แพงนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ก็ ผมมีขั้นตอนเทคนิคการเลือกซื้อยังไง ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกให้ระวังก่อนว่าเรื่องของการเลือกซื้อของ ที่มีราคาถูกก็ส่วนใหญ่ก็มันจะมีเรื่องของการ โกงนะครับเกิดขึ้นนะครับ ก็ให้ระวังดีๆนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองนะผมก็เคยเกือบโดนโกงนะครับ ก็คือติดต่อรับซื้อนะครับ แผงโซล่าเซลล์มือสองแต่ว่าทางนู้นก็ให้จ่ายมัดจำนะครับ ก็ ผมเอะใจนะครับ ก็คือไม่ไว้ใจผมก็เลยไม่เลือกวิธีการนั้นนะครับ ก็ พอมาดูอีกหลังๆนะครับ ก็มีหลายๆคนหลายๆเพื่อนๆหลายๆคนถูกโกงนะครับ ก็อันนี้ก็ให้ระวังนะครับ เพราะว่า โดยวิธีการ ค้นหาส่วนใหญ่ก็จะดูจาก กลุ่มในของ Facebook นะครับ ดูพวกกลุ่มที่เขาซื้อขายโซลาร์เซลล์มือสองกันในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็มันจะมีพวกมิจฉาชีพอยู่ในนั้นนะครับ ก็ให้ดูดีๆ แล้วก็ให้ระวังตัวนะครับ ส่วนตัวผมนะครับเลือกใช้วิธีการที่จะ คุยกับผู้ขายแล้วก็วิ่งเข้าไปที่หน้างานเลยนะครับ ก็ เพื่อ ไม่ให้ ตัวเองถูกโกงนะครับ แล้วก็มั่นใจว่าไปถึงหน้างานแล้วมีของได้ของนะครับ ก็เป็นวิธีการที่ผมเลือกนะครับ แล้วก็ กลุ่มผู้ขายนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า เรามีโอกาสนะครับ เรื่องของ รู้จักกับผู้รับเหมานะครับ ผู้รับเหมาที่เป็นผู้ติดตั้งหรือโซลาร์ฟาร์มเนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีการไปติดตั้งแล้วก็รื้อของเก่าออกเป็นระยะระยะนะครับ ของเก่าที่เขารื้อออกนะเขาจะมาขายโดยตรงนะครับ โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางราคามันถึงถูกนะครับ ถ้าเกิดว่าไปผ่านพ่อค้าคนกลางหรือคนเอาไปขายต่อนะครับ ราคาก็จะ อัพขึ้นอยู่แล้วแน่นอนปกตินะครับ เรื่องของการหากำไรนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดเรารู้จักแหล่งที่เขาทำ SME นะครับเจ้าของโรงงานพวกนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้โรงงานทุกโรงงานเนี่ยใช้พลังงานทดแทนนะครับ เพื่อลดต้นทุนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเรามีโอกาสนะครับ รู้จักเจ้าของโรงงานนะครับ รู้จักเจ๊นะครับ ก็ สอบถามเขาเรื่อยๆนะครับว่าเขามีแผนที่จะรื้อไหมจังหวะไหนที่เขาจะรื้อ ถ้าเกิดเขารื้อเราก็ไปติดต่อขอซื้อนะครับ ก็เป็นอีก ช่องทางหนึ่งนะครับ แล้วก็โอกาสนะครับมักจะมาเมื่อเราไม่พร้อมนะครับ ดังนั้นเราต้องทำตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่าถ้าโอกาสมาแล้วเราไม่พร้อมเราก็จะเสียโอกาสนะครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะเพราะว่า บางทีคนที่เขา รื้อโซลาร์ฟาร์มมาเนี่ยเขาจะรื้อเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะครับ พอเขามีของปุ๊บเขาจะถามว่าเอาไม่เอานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังค์หรือเราจังหวะนั้นเรา ไม่พร้อมเนี่ยก็จะเสียโอกาสนั้นไปนะครับแทนที่เราจะได้ของกลับเป็นว่าเราไม่ได้ของนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นอีก จุดคิดหนึ่งนะครับ คือเราต้องเตรียมให้ตัวให้พร้อมเสมอนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ10 แผ่นผมจะเอามาทำอะไรนะครับ ก็ มีแผนที่จะ เอาไปติดตั้งที่บ่อ 2,500 นะครับ ผมได้ขุดกับโครงการของรัฐบาลไว้ 2 บ่อนะครับ ก็จะเอาไปติด บ่อละ 4 แผ่นนะครับ เพื่อ สูบน้ำขึ้นแท้งนะครับ แล้วก็ทำระบบรดน้ำ ต้นไม้หรือรดน้ำผักอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นการเตรียมการทำเกษตรเบื้องต้นนะครับ ดังนั้น ก็จะทำปลูกต้นไม้ไว้รอหลังเกษียณนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกษียณแล้วค่อยมาทำนะครับ ต้นไม้เรายังไม่โตนะครับ ก็ ตรงนี้ อาจจะเหนื่อยนะครับ ถ้าเกิดเรามาทำเกษตรตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยเหนื่อยแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อีกสักประมาณ 10 ปีผมจะเกษียณ อันนี้ก็เป็นการเตรียมเรื่องของการ ทำเกษตรหลังเกษียณของผมนะครับ ก็ ถ้าเราไม่มีการเตรียมการทำเกษตรไว้นะครับ ก็เดี๋ยว หลังเกษียณมาเนี่ยคงจะเหนื่อยมากนะครับ ก็เลยต้องเตรียมไว้ตั้งแต่ ต้นๆนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับบ้านก็ผมก็ได้ทำตอนนี้ก็ 70-80% แล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะทำเรื่องของวิธีการ เลือกหรือออกแบบการทำบ้านนะครับ แล้วก็เลือกวัสดุบ้าน เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาสัก 2 คลิปนะครับ ก็ถ้าเกิด เพื่อนๆสนใจเรื่องการออกแบบทำบ้านก็ติดตามดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เพียงพอแค่นี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ระบบโซล่าเซลล์นะครับ ระบบเกษตรผสมผสานเกษตรอัตโนมัติต่างๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องปอตีทำเกษตร สำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอเท่านี้ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ